สวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาแกะเช็คนะเป็นงาน ของฮายะทอยใช่ป่ะ ฮิยะทอยนะครับเป็นงาน Godzilla vs Kong นะครับก็ได้มาราคาดีมากกล่องละ 1,200 บาททั้งคู่นะแต่ว่า Godzilla จะใหญ่มาก แต่แกก็อยากได้คือเห็นคิงคองมันสวยดีดูรีวิวใน YouTube แต่ว่า Godzilla ก็โอเคมันภาคนี้มันต้องมี Godzilla แต่ว่าพี่จะวนเอียงไปด้านคองมากกว่านะอย่างคองกับ Skull Island นี่พี่ชอบมาก กับก็ซิลล่าก็ดูแต่ว่าพี่ชอบน้อยกว่าคิงคอง นะครับ เดี๋ยวมาเปิดกล่องกันดู กล่องนะครับก็ใหญ่โตมโหฬารทั้งคู่เลย นะความสูง นะครับอันนี้อยู่ที่ คิงคองก็ เกือบฟุตหนึ่ง นะครับกล่องก็ซิลล่านี่ปาไปฟุตนิดๆละนะดูด้านหน้ากล่องก็เป็นรูปก็ซิลล่าคิงคองมีอีกหลายเวอร์ชันนะฮิยะทอยตอนนี้ออกมาเยอะละ นะครับแต่ว่าพี่อยากจัดคู่นี้ไว้ก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน 1,200 สองกล่องนี่ก็ 2,400 ค่าส่ง50นะ เป็น 2,450 นะก็ก็ซิลล่าคองคิงคอง นะครับก็คงเคยดูกันหมดแล้วนะสำหรับสาวกสัตว์ประหลาด ครับภาพมี Facebook มี Twitter มีอะไรต่ออะไรไปติดตามเอา ฮิยะทอยป่ะไม่แน่ใจว่าจีนนะจีนหรือญี่ปุ่น นะครับก็ไม่เพิ่งจะมีงานนี้ออกมาน่าจะเป็นงานแรกๆแล้วก็มีออกมาอีกเยอะ เริ่มนะใน Facebook ก็มีพี่เข้าไปดูในของ Legacy Legendary แล้วก็ Monster Verse นะครับ ก็เราดูกันต่อไปเห็นว่ามีลิงแดงไม่รู้ตัวอะไร <laughs> ภาคต่อไปนะฮะ ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะภาคเนี้ย นะฮะ พี่ก็โอเคกับหนังภาคนี้ กับภาพคิงคีโดล่าพี่มันไม่ไงไม่รู้ แต่ก็ดูทุกภาคอะนะแต่ว่าชอบ คิงคองภาคนี้มากกว่านะครับเดี๋ยวมาดูตรงก็อดซิลล่าเปิดกล่องกันก่อน คือได้มาเป็นมือสองนะเขาเปิดจากด้านบนเปิดมาแล้วแหละ นะครับก็ดีพี่ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะเปิดทางไหนเพราะเขาเปิดด้านบน ครับเปิดง่ายมาก เดี๋ยวออกมาก่อน นะครับสำหรับคิงคองเอ้ยก็อดซิลล่า เอ้ยหนักหนักมาก แล้วก็มีอะไรกระดาษ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีหรือว่ามันเขาเอาออกไปหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะอันนี้พี่ได้มาเป็นมือสอง นะครับก็ ไม่น่าจะมีคำแนะนำอะไรมั้ง <laughs> ไม่มีเลยนะคำแนะนำการเล่น นะครับ โอเค นี่เป็นคิงคองมีกระดาษ คิงคองกับก็อดซิลล่า โอเคนะ ก็คงไม่ได้รีวิวอะไร นะครับมาเปิดแกะดูก็ นี่กล่องนี้หนักมากนะครับก็ จากหูถึงหางนี่ยาวเบ้ยเลย นะฮะ ความยาวหางนี่ก็ล้อเข้าไปตั้ง 7-8 นิ้วนะ สูงก็ 7 นิ้วนะ 7 นิ้ว ครับสำหรับก็อดซิลล่า โอ้ย ก็อดซิลล่ามี เปิดก็เจอเลยเป็นพลาสติกหุ้มมานะ มีพลาสติกหุ้มก็น่าจะกันนิด กันสีถลอกกันอะไรพวกนั้นนะเพราะตัวมันหนัก นะครับเป็นพลาสติกธรรมดาหุ้มมานะ ก็เดี๋ยวเวลาเก็บก็คงจะหุ้มเหมือนเดิม เขาคงเก็บไว้ในกล่องนั่นแหละนะครับมาดู โหหน้าตาแบบนะโอ้งามอยู่ นะครับโอ้งานลงสีลงสัน แต่ว่าเขาบ่นกันในตรงข้างนี้มันจะเห็นเป็น อย่างนี้มีพินคือมีจุดหมุนตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสวย นะครับแต่ข้างนี้โอเคทำไมไม่มีทำให้เหมือนกันวะ <laughs> นะข้างนี้เดินเห็นเป็นกลมๆนะแต่ก็ไม่เห็นชัดอะไร นะครับอ้าปากได้แลบลิ้นแล้วก็ขยับลิ้นได้ด้วยนะ แต่ตรงนี้มันก็กองแกงกองแงกแต่ว่าดูรวมๆก็ ถือว่าใช้ได้กับราคา 1,200 เนี่ยหนักหนักหนักเลย นะครับมีอีกหลายเวอร์ชันนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันปกติ นะครับประมาณนี้นะสำหรับ ก็อดซิลล่า แกะเช็คครับไม่ใช่คลิปรีวิว นะครับสูงก็7 นิ้ว 7 นิ้วเลยนะพอดี เรามาดูคิงคองกัน คิงคองเนี่ยจะมี กระดาษใบนี้มาให้ ก็คือ การใส่อาวุธนะที่เขาไปเอามานะครับเหมือนครีบของก็อดซิลล่าเหมือนกันที่มาเป็นขวานนะ ถอดออกแล้วประกอบอะไรแบบนี้ นะครับ นะก็กระดาษมาใบแล้วก็เป็นตัวคิงคองก็คง มาดูตรงนี้กันก่อนนะฮะก็ มีขวานมีมือมาเปลี่ยนให้3 คู่ 6 มือนะครับแล้วอาวุธนั่นแล้วก็ตัวคิงคอง พี่ไม่แน่ใจว่านั่นตอนแรกมันจะเป็นหน้านี้ไหมแต่ว่าพี่ชอบหน้านี้สุด นะครับแล้วก็เป็นหน้าแบบ หุบปากเฉยแล้วก็หน้าแบบอ้าคำรามเดี๋ยวมาดู อันนี้คงไม่เอาออกมานะมันเยอะนะครับเอาตัวคิงคองมาดูกัน นะครับเปิดง่ายๆมากเลย โอ้โห หนักหนัก หนักอยู่โอ้ยตัวไม่ใหญ่เท่าก็อดซิลล่าแต่มีความหนัก หนักเลย นะฮะโหดูหน้าดิ นะครับดูเข้าไปในแววตาทำดีมากสีสัน แล้วก็ไม่รู้ว่าโดนเล็บของมูโต้หรือเปล่า นะครับตรงหน้าอกใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย มูโต้หรือเปล่าเมื่อก่อนตอนภาคคิงคองมันจะเป็น สเกลไอแลนด์เป็นศัตรูกับมูโต้นะเจ้าตัวสองขาตัวเหี้ยสองขา <laughs> นะครับโอ้ลิงขาเธอขยับ นะครับ อันนี้คนขายเขาน่าจะเปลี่ยนมือมาหรือเปล่า หรือเป็นตั้งต้นมาแบบนี้พี่ไม่แน่ใจ มือขวากำปั้นมือซ้ายถืออาวุธเหรอ ก็ได้นะ ดีเหมือนกัน นะครับ ยืนก็ จัดท่าหน่อย ถ้าล้มไปมันก็คงไม่หักไม่อะไรมั้ง นะครับ แต่ว่าใต้เท้าไม่มีที่ติดฐานอะไรเลยนะ ตั้งไว้เฉย นะครับ แต่ว่าดูรีวิวเขาบอกมันก้มลงมาแบบลิงไม่ได้ไม่ค่อยได้นะ ก้มได้แค่เนี้ย ไม่เยอะนะครับ ก็โอเคนะยืนตัวตรงไป เพราะมันเป็นคิงคอง มันไม่ใช่กอริลลา นะฮะ คิงคองก็คือลิงยักษ์ นี่นะ หัวนี่ หัวอ้าปาก นะครับ ดูความงาม โอ้โห ลิ้นเลินโอ้โห สวยงามมาก นะครับ การเปลี่ยนก็ถอดแล้วเปลี่ยนนะ ไม่น่ายาก ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีคลิปรีวิวหรือเปล่าเอาคลิปแกะเช็คไปก่อน แล้วก็หน้าปกติ ที่ไม่แสดงสีหน้าอะไร นะฮะ ก็เรียบๆเฉยๆ แต่ว่าในภาคนี้รู้สึกมันจะแก่ขึ้น แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนะ จากภาคสเกลไอแลนด์มันยังหนุ่มอยู่ตอนนั้น นะฮะ ก็ รอชมภาคต่อไปแล้วกัน ก็ พี่ไม่แน่ใจนะว่าลายเนี้ยทำเมกากอซิลล่าไหมพี่ไม่เห็นนะ แต่ว่ามีของ Monster Art ของ Bandai นะครับ ก็ราคาสูงอยู่ 3,000 ได้มั้ง <laughs> เพิ่งไปดูมา แต่ว่า Monster Art ก็เอามาเล่นกับลายนี้ได้ อันนี้ที่ลงขายล่าสุดในกลุ่มก็ซิล่าเนี่ยนะ กลุ่มชื่ออะไรไม่รู้ ก็ขายตัวนี้อยู่ที่ 2,100 ก็แล้วแต่นะ <laughs> ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ แต่นี่พี่ได้มา 1,200 1,200 พี่ถือว่าราคาดีมาก นะฮะ แต่ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน 900 กว่าบาทนะครับ พี่จองไม่ทัน แป๊บลงแป๊บเดียวคนซื้อแล้ว นะฮะ ก็คุณเห็นแล้วคุณชอบก็ลองไปดูแล้วกันในกลุ่มขาย สินค้าก็ซิลล่าอะไรพวกนี้นะ กลุ่มคนรักสัตว์ประหลาดทั้งหลายนะที่เป็นขายของเล่นน่ะน่าจะมี นะครับ ก็ลองไปจัดแล้วนี่เปิดคู่นี้ไว้ก่อนแล้วต่อไปค่อยว่ากัน นะครับ เท่านี้กันนะ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.